ไหนวะไหนวะ
เนี่ย
เอ้ยตรงนี้นี่นั่งนี่
นั้น
ไปไป
ระเบิดกูไอ้เหี้ยมันคือแผนไงน้อง
ไอ้กระทะที่มีคนน่าเกลียดเลยเฮีย
มึงถือมีดอย่างเงี้ยเลย
ไม่มีวิ่งเหมือนถือปืนเฮีย
เออ
โคตรน่าเกลียดเลยเหมือนชูขอทานเลยเฮีย
เออ แบบถือมีดแบบ ถือมีดแบบตั้งเป้าอะ
สวัสดีครับพี่ มีได้ผมไหมครับพี่
มีเงินให้ผมไหมครับผมผมผมจนมากเลยครับ
มีดอาคมไปพูดมันคือสวายมือสายวงแหวนไอ้เหี้ย
ไปเพื่อนมา
อีเพื่อนนี้เอ้ย
เจสเลเยอร์กูเฮ้ยขวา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 
เอ้ยมามามา เสียบเสียบเสียบไอ้
เออ
พวกเสียบมันพวกเสียบมันพวก
ไอ้เหี้ยมาคุณ
พวกเสียบมัน
เออ
ฟักกิ้งฟีนิกไอ้เหี้ย
เดือ
ไอ้พวกเสียบมันพวก
เดี๋ยวยิงแตกเลย เสียงเพื่อนเราหรือเสียงมันวะเฮ้ย
เฮ้ย
ตื่นตืดตื่นตืด
จุก
ตื่นตืดตื่นตืด
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครปาระเบิดเหี้ยอะไรวะ
มาใส่กันเบิก
โอ้ย ใครปาระเบิดวะ
ใครแม่งปาระเบิดอ่ะหนาปาระเบิดอะไรนี่วะ
อุ้ยลบ
โอ้ย
ไอ้
กระตุก อี
อุ้ยเฮีย
ไอ้รอ แม่งรอหลังแตนเลยสัตว์นี้
ระเบิด ซุปเปอร์นัทไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่
หลังแตน
ไม่รู้เปล่าว่าใครปาระเบิดไอ้
ไอ้เหี้ยเก็บสองเลยเอ้ยเก่งเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยออกมาแล้วตายเลยรอดหลังแตนเนี่ย
เอามาตายคู่เลยเหี้ย
ฝ่าไฟเข้าหลังแตนเลย
อย่างงี้ กระตุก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 
ลบหลีก อุ้ยลบหลีกกันลบหลีกอะ
พี่ปูหายไปไหน วงกลางมีดวงกลางมีด
ตกเหี้ย
ไอ้พวกเหี้ยเลย
ตื้อตื้อ ตื้อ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 เอ้ย
เออ
เฮ้ยใครมาปาไม่ใส่กูวะเหี้ยอย่างเหี้ยเลย
สวัสดีดีมอน อ้าว
เอฟพีโอ้ใครยิงกูเนี่ย ไอ้พวกไอ้เหลี่ยมไอ้
โอ้
ปามีดให้โดนเว้ยแล้วเราก็จะได้รัวๆเลยเว้ย
เฮ้ย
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 การ์ตูน
เฮีย
ห้าแปด
นี่เราดูสกอร์ได้เลยเฮีย เฮ้ย เฮ้ยมาคุย
ไอเดียว อย่างเงี้ยเลย ไอ้ โคตรกระตุกเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยยี่สิบสามตัวเฮีย แล้วทำไมมึงแปดตัว
กูรอเดี๋ยวรอเหี้ยไม่มีใครมาหากูเลยเหี้ย ไม่มีหนึ่งคน
ไม่มีใครบินกลับเลย
เออเหี้ยมีอยู่ไอ้ขุนคนหนึ่งแล้วโดนใครจ้วงก็ไม่รู้
อย่างที่